แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ ราชันเซียนผู้พิทักษ์ แห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ 11 การจะทำงานประชาสัมพันธ์ได้ ภาพลักษณ์ภายนอกถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ การแต่งตัวของคุณในตอนนี้ถือว่าไม่ผ่านค่ะ แต่เมื่อเช้านี้เพื่อนของคุณเพิ่งส่งสูทมาใหม่มาให้ ตรงนั้นเป็นห้องแต่งตัว ชุดสูทอยู่ในห้องนั้นค่ะ ดูดีใช้ได้เลยนะคะ แล้วใครเป็นคนเอาชุดมาให้ผมเหรอครับ เห็นเธอบอกว่าสกุลโจ ดูรีบๆด้วยนะ เอามาให้แล้วก็ไปเลย เป็นเธอนี่เอง คุณไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันขอตัวไปเตรียมเอกสารก่อน แล้วค่อยออกไปพร้อมกัน ได้ยินมาว่าท่านประธานเป็นคนจัดให้เธอมาอยู่ที่นี่เอง อายุยังน้อยก็รู้จักใช้เส้นสายแล้วงั้นเหรอเนี่ย เธอคงไม่ใช่ สูทของเธอเองก็ดูเหมือนจะเป็นของแบรนด์เนม คงไม่ใช่ของปลอมหรอกนะ นี่หนุ่มน้อย พูดกับพี่สาวคนนี้สักคำหน่อยสิจ๊ะ ถ้าหากว่าพี่สาวคนนี้พอใจ เดี๋ยวจะสอนวิธีเอาตัวรอดให้แล้วกันนะ หุบปากกันไปซะ ตอนนี้มันเป็นเวลาทำงาน พวกเธอมัวทำอะไรกันอยู่ เมื่อกี้เธอช่วยเราสร้างบุญคุณกับเรา ดูแล้วไม่ใช่คนเลวร้าย ไปกันเถอะค่ะ เดี๋ยวตามดิฉันไปหาลูกค้า ครับ ไปคุยธุรกิจกับเทียนหูกรุ๊ปอีกแล้ว ได้ยินว่าคนอื่นเขาไม่มองหน้าเธอด้วยซ้ำ แถมรอบนี้ยังพาตัวถ่วงไปด้วย ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ โรงแรมจิลลี่ นี่คือสถานที่แรกของวันนี้ค่ะ อีกเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาแล้ว ช่วยระวังคำพูดด้วยนะคะ โอ้ มากันแล้วเหรอ เทียนหูกรุ๊ป ประธานเถียน ยินดีที่ได้พบค่ะ คุณเถียน
มือของผู้จัดการหยวนนุ่มจังเลยนะครับ
อย่าล้อเล่นแบบนี้สิคะ แล้ววันนี้ ท่านมาคนเดียวเหรอคะ
คนเดียวก็พอแล้วครับ เพราะเรื่องที่จะต้องคุยก็คุยไปจนหมดแล้ว ที่เหลือก็แต่ผู้จัดการหยวนยอมรับก็เท่านั้น
คุณเถียนคะ พวกเราตกลงกันเสร็จตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอคะ จะเหลือก็แค่คุณเซ็นสัญญาเท่านั้น
เสี่ยวหยวน เธอไม่เข้าใจความหมายของฉันจริงๆงั้นเหรอ ถ้าหากว่าเธอยอม ฉันก็จะเซ็น
ฟิว
ผมไม่รู้เรื่องนะ ตะเกียบมันบินไปเอง หยวนหยวน ฉันสั่งให้เธอไล่มันออกไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะยกเลิกข้อตกลง
ยกเลิก ก็ยกเลิกสิคะ ฉันเองก็ไม่ได้หวังกับมันมากหรอกค่ะ
หยวนหยวน เธอคอยดูเถอะ
ผมทำมันพังเหรอครับ ไม่เลยค่ะ คุณทำได้ดีมาก ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้
คุณเป็นคนแรกที่ชมผมที่ทำงานเลยครับ
เอ๊ะ ทำงาน คุณไม่ได้เป็นคุณชายของท่านประธานงั้นเหรอคะ แล้วก่อนหน้านี้คุณทำงานอะไร
เปล่าครับ ก่อนหน้านี้ผมแบกปูน
เอ๊ะ ติ๊ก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  ไม่นะ จบสิ้นแล้วโบนัสของฉัน ธุรกิจหลายพันล้านจบสิ้นแล้ว ฉันนึกว่าเธอจะเป็นลูกประธานซะอีก ถึงไม่ได้กลัวที่จะยกเลิกสัญญาฉบับนี้ไป
ต่อกันตอนที่ 12 กันนะครับ ไม่หรอก คุณอาจจะคิดว่ามันคือธุรกิจพันล้าน แต่จริงๆแล้ว มันคือสิ่งเลวร้าย ดูจากสิ่งที่เกิดขึ้น คุณต้องยอมรับแลกกับการถูกลวนลาม มันคุ้มค่าแล้วงั้นเหรอครับ ถ้าครั้งนี้ยอม ครั้งหน้าคุณก็จะต้องยอมแลกด้วยกันอะไรอีกล่ะ ต้องโดนลุมหลายคน หรือว่ากลายเป็นเมียเก็บของเขาล่ะ
อย่าพูดคำพวกนั้นออกมาต่อหน้าต่อตาแบบนั้นสิยะ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น การสูญเสียเงินพันล้านไปแบบนี้ ฉันจะต้องโดนตำหนิอย่างหนักแน่นอน
ไม่ต้องห่วง
เธอมีวิธีแก้งั้นเหรอ
ผลกรรมนี้ผมแก้แล้ว เพราะงั้นเรื่องโดนด่า ผมพอทนไหว
เอ๊ะ
บริษัทเสียสื่อกรุ๊ป ห้องผู้จัดการใหญ่
ขอโทษ ดิฉันขอโทษจริงๆค่ะ ท่าน ที่ทำโปรเจกต์นี้พัง
แล้วเหตุผลล่ะ โปรเจกต์นี้เราดำเนินการมาถึงครึ่งปี แค่ทานข้าวมื้อเดียว ถึงกับทำให้โปรเจกต์นี้ล่มเลยงั้นเหรอ ยิ่งไปกว่านั้น เทียนหูกรุ๊ปก็โทรมาหาฉันด้วย พวกเขาบอกว่ามีคนทำร้ายเขา ฉันต้องการคำอธิบายในเรื่องนี้
คือว่า
คุณอา ผมเป็นคนทำเองครับ เธอเป็นคนทำเองงั้นเหรอ แล้วทำไมถึงไปทำร้ายเขาล่ะ ถึงผมจะไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อน แต่อาจารย์เคยบอกไว้ว่า คนที่มีจิตใจไม่ซื่อตรง เราไม่ควรร่วมงานด้วย คนนั้น พอเข้ามาก็ลูบขาของผู้จัดการหยวนเลย เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนไม่ดี ในเมื่อท่านเทพน้อยพูดมาแบบนี้ เราก็ต้องมีเหตุผลของเขา ไม่แน่ เขาอาจจะเห็นอนาคตของเทียนหูกรุ๊ป เอ๊ะ หรือว่าเทียนหูกรุ๊ปกำลังจะเกิดเรื่องใหญ่ ท่านเทพน้อยทำแบบนี้เพื่อช่วยเราสินะ ขอบคุณครับท่านเทพน้อย คนที่มีจิตใจไม่ซื่อเราไม่ควรร่วมงานด้วย ท่านเทพน้อยพูดถูกต้องที่สุดเลยครับ แต่ว่าโปรเจกต์ล่มไปแล้ว บริษัทของเราก็คงจะวุ่นวายสักหน่อย ถ้าท่านเทพน้อยช่วยอะไรสักนิด บริษัทของอาก็คงตอบ มีต่อไป ท่านเทพสนิทกับสกุลโจใช่ไหม พอดีว่าทางเรามีโปรเจกต์ที่อยากร่วมกับสกุลโจอยู่
นั่นน่ะมันโปรเจกต์ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องมาก่อน
ได้ครับ
นี่เธอ มันเป็นยังไงกันแน่ โปรเจกต์นี้ไม่เคยมีใครกล้ารับสักคนเลยนะ ฉันนับผู้รับผิดชอบโครงการของโจซือกรุ๊ปนับครั้งไม่ถ้วน แต่พวกเขาไม่เคยจะมองพวกเราด้วยซ้ำ เธอรู้ไหมว่านี่มันเรื่องใหญ่เลยนะ
งั้นเหรอ ไปคุยโปรเจกต์สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรล่ะ
ติดต่อกับผู้รับผิดชอบโครงการสิ
เข้าใจล่ะ ถ้างั้นเราไปที่ โจซือกรุ๊ปกัน
เอ๊ะ เธอฝันหรือไง พวกเราไม่มีบัตรเชิญ จะเข้าก็ยังเข้าไม่ได้เลยนะ
คุณพาผมไป ผมมีคนรู้จักอยู่ที่นั่นอยู่ โจเจี้ยฉือน่าจะทำงานอยู่ที่นั่น
มีคนรู้จักกันเหรอ ตึกนี้ทั้งตึกแหละ คือโจซือกรุ๊ป ถ้าเทียบกับพวกเขาแล้ว พวกเราก็เหมือนมดตัวเล็กๆตัวหนึ่ง เธอช่วยฟังให้จบก่อนไม่ได้หรือยังไงยะ
คุณคิดจะทำอะไร จะเข้าตึกก็ต้องมีบัตรเชิญก่อนนะครับ หรือไม่ก็ต้องแสดงตัวตนระบุว่าจะไปพบใคร จึงจะสามารถเข้าไปได้ ผมมาหาโจเจียชือ โจเจียชี เธอทำงานอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ มาหาผู้จัดการโจ ผู้เล่นหรือยังไงกัน มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลย ผู้จัดการโจไม่พบคนนอก
ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย โจเจียฉี เธอเป็นผู้จัดการใหญ่ของที่นี่ เธอจะไปเจอได้ยังไงกันน่ะ เอ๊ะ ปิงฟางไม่ใช่เหรอ นายมาทำอะไรที่นี่ล่ะ เอ๊ะ รู้จักกันด้วยเหรอ
จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดเยอะมากเลย ต้องขอโทษด้วยนะครับผม กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ